ยังคิดอยู่โอ้ยเฮ็ดจังได๋ได้ก็จังเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกบ่ได้เด้เงินคำก็บ่มีคิดอยู่ได้ลูกคอไปโรงเรียนก็บ่มีข้อยเห็นได้ได้ข้อยจังเลี้ยงลูกข้อย อันไงอันคิดอยู่ได้นอนคิดอยู่ผู้เดียว
อืม โดย
ตายแล้วลูกก็บ่ได้กินนมตายแล้วข้อย
อื
พ่อก็บ่มี
ม
มีพ่ออยู่ว่าพ่อไปหาเงินอยู่ว่าพ่อฝากมาแล้วก็น้อยใจแบบเพิ่นมีปะเพิ่นให้เฮาเลี้ยงผู้เดียวเพิ่นให้เฮายากลำบาก ยามเฮาลำบากเพิ่นหนีสินะก็น้อยใจ
อืม โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ ก็มาหาอีกครอบครัวหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นยังทุกข์ยากหรือว่ายังลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้ยินข่าวข่าวว่า ทาง เพิ่นก็ถือว่า ผัว ปะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้ลูกคลอดลูกใหม่แหละเนาะก็ถือว่าลูกนี่ก็ปากแว่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังใดก็ไป ทักทายสบายดีกับเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวบัวก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวพอปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนํกันเนาะ โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวบัวก็มาฮอดเฮือนชานเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวขึ้นไป หาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนเด้อ อืม ลูกนอนหลับบ่นะ อืม สบายดีเด้อ
จ้าสบายดี
โดย
นอนจับกดนม
อืม ป้านอนเนาะ
เจ้า
อืมเพิ่นนอนแต่ลนนะบ่
เพิ่นหากันนอน เขามาถ่ายบางทีเพิ่นบ่ได้นอน
อืม เพิ่นหากันนอน
เจ้า
ยังเอาอันแพนี่บ่เฮ็ดอูนี่
เจ้าเอาแพรเฮ็ดโอเจ้า
อืม เป็นยังพาอัน
บ่มีผ้า
บ่มีพา
เอาผ้าห่มขังเจ้า บ่มีผ้าเฮือนแพรเพิ่นละผ้าเฮือน
ก็เลยอัน เอาผ้าขังก่อนเนาะ
เจ้า
อืมยังเฮ็ดกินอยู่นี่บ่นะ
เจ้าเฮ็ดกินอยู่นี่เจ้า เฮือนครัว
อืมเรือนครัว
เจ้าก็นอนอยู่นี่แหละ
ใครดอกเนาะตันลมไหมเนี่ย
เจ้า <laughs>
อ้า
เอาลูกนอนอยู่นี่ก็นอนอยู่นี่
ยันแต่ พื้นไผ่ได้แบบนี้เนาะลมพัด
เจ้า แม่น
หากันนอนนี่เนาะ
เจ้าเฮาก็นอน
อืม อยู่จักคนนะมื้อนี้
แต่มื้อนี้บ่
แม่น
มื้อนี้อยู่กับอันลูกน้อยแม่เฒ่าไปหาหน่อไม้กับอันลูก กกข่อยผู้หญิงเด้ ไปหาหน่อไม้กับแม่เฒ่า
อืม โดยโดย
เจ้า
อ่ะขออนุญาตถามชื่อก่อน
เจ้า
ชื่อว่าจังไรเนาะ
ชื่อลำพรเจ้า
ชื่อลำพร
เจ้า
อายุจักปีแหละ
อายุสิบเก้าปี
สิบเก้าปี
เจ้า
อืมมีลูกจักคน
มีลูกสองคน
มีลูกสองคน
เจ้า
โดย เพิ่นก็นอนรับแหละเนาะ
เจ้า
ไล่จักเดือนนั่น
นี่สี่เดือนเต็มเจ้า
อืม สี่เดือน
เจ้า
โดยโดย ก็คือได้ยินข่าวข่าวว่าพ่อเพิ่นไปปะบ่
เจ้าพ่อเพิ่นหนีปะตั้งแต่ยังน้อยๆเจ้า
อืมเรื่องราวเป็นเป็นแนวไรอันนะ
อันเรื่องราวบ่อันเรื่องราวก็บ่ได้เป็นจังได๋อันอัน
แม่น
มีแต่ว่าว่าอันรับบ่ได้ลูกปากแหว่ง
อืม
ลูกออกมาก็บ่คือหมู่รับบ่ได้ลูกปากแหว่งเพิ่นว่า
โดย
แล้วเพิ่นเพิ่นว่าไปหาเงินก่อนเด้ออยู่นำเจ้าบ่ได้ดอกเพิ่นน่ะ
เพิ่น
ทุกข์ยากเพิ่นว่าจังซี่
เพิ่นบอกเจ้าหั่นบ่
เจ้า
อืม
ทุกข์ยากอยู่บ่ได้ดอกห้องหยังก็บ่มีหยังก็บ่มีคันว่าห้องน้ำก็บ่มีคันว่าไปถ่ายกันพู้นอยู่ดอนพู้นพุ่นน่ะเพื่อจะไปฮอดพุ่นน่ะ
อื ม
ทุกข์ยากแล้วก็ลูกก็บ่คือหมู่
ตอนแรกๆนั่นเด้ซะ
ตอนแรกเพิ่นก็รับได้หมดตอนหักเพิ่นก็รับได้หมด
เพิ่นฮู้บ่ว่าเฮานี่ทุกข์ยาก
เจ้าฮู้เพิ่นว่ารับได้เจ้า
เพิ่นว่ารับได้
เจ้า
แต่บัดพอได้ลูก
เจ้าพอได้ลูกพอได้ลูกมาแล้วว่ารับบ่ได้ลูกปากแหว่งเจ้า
ว่ารับบ่ได้ อื ม
เพิ่นเว้าจังซี่
ตอนแรกๆเด้ซะตอนที่สิเอาลูกเด้ซะเพิ่นก็อยากไล่อยู่บ่
ตอนที่ เจ้าเพิ่นอยากได้เพิ่นว่า ข้อยอยากได้ลูกเพิ่นว่าข้อยสิหาเงินหาคำข้อยสิพาเฮ็ดพาสร้างมันยังบ่มีข้อยสิชอกข้อยสิหาเพิ่นว่าคะแนนเจ้าได้ลูกเพิ่นว่าจังซี่
อื
ข้อยละเชื่อเพิ่นละเอาเอาลูกนี่เอาลูกได้แล้ว
ม
ได้ปึ๊บได้ออกมาแล้ว เพิ่นปิ้นออกมาลูกได้ทั้งความเพิ่นปิ้นออกมาเพิ่นเห็นลูกปากแหว่ง เห็นลูกปากแหว่งโอ้เพิ่นว่ารับบ่ได้ดอกลูกก็บ่คือหมู่เพิ่นว่าได้ลูกก็ได้ลูกปากแหว่งเพิ่นว่า
อืม อื มโดยโดย
ได้ลูกปากแหว่งได้ลูกบ่คือหมู่รับบ่ได้
เอา
เจ้าก็ทุกข์เพิ่นว่าจังซี่
เอากันนี่อยู่นำกันได้จักปี
ปีสองปีนี่เจ้า
สองปีนี้
เจ้าเพิ่นไปตั้งแต่ดำนา
อื ม
ออกแต่กันแต่ยังน้อยเพิ่นก็ไป
โดย ก็คือมีลูกสองคนนี่ลูกเพิ่นเบิดบ่
เจ้าลูกคนละพ่อเจ้า
คนละพ่อ
เจ้า
อืมก็คือ
อัน
ลูกผู้ที่ผู้กกนั่นก็คืออีกพ่อหนึง
เจ้าอันนั้นก็พ่อนี่ปะเจ้าอันนั้นก็นะ
อื ม
อันนั้นก็พ่อนี่ปะอันนั้นนี่ปะตั้งแต่ยังนั่ง
ผู้นั้นนั่นบ่
อันนี้เจ้าอันนี้นี่ปะแต่ยังแดงๆเจ้าแต่ลูกสองคนนี่ปะคือกันหมด
ว้า เพิ่นไปจักเดือนนะตอนที่คลอดออกมานี่
โอ้ยรายเดือนเติบตั้งแต่ดำนาแล้ว ตั้งแต่ดำนากันรายเดือนเติบเจ้า
เพิ่นจังไปบ่
เจ้า
อืมยังบ่ฮอดปีจะ
เจ้า
ไปก่อน
เจ้า
อืม ตะกี้กับเพิ่นได้ว่าอยากไล่เนาะ
เจ้าเพิ่นว่าอยากได้
โดยโดย
แค่นั้นเจ้าได้ลูกเพิ่นว่าเงินคำบ่มีข้อยสิหาเพิ่นว่า แล้วบ่เป็นคือเพิ่นเว้าแล้วบัดได้ออกมาแล้วบัด
อืม
ปะให้เลี้ยงผู้เดียวนั่นทุกข์มันผู้เดียวยากมันผู้เดียวหั่น
โดย
ปะให้เลี้ยงผู้เดียวจ้ะ
ก็ เพิ่นกินนมกล่องนมนั่นบ่
ได้ออกมาตะบิดให้กินนมกระป๋องนมเขาใส่เขาจี่เจ้า
อื
บ่มีเงินบ่มีคำทุกข์ยากแหละ
ม
กินนมเขาจี่แล้วตั้งแต่ยืงท้องตั้งแต่ยืงท้องแล้วมันมีคนอีตนคนหนึ่งเขาให้เงินแสนหนึ่งเขาว่าเอาให้
โดย โดย
ร้านซื้ออันนมกล่องให้กิน
อืม
นมอันนี้ร้านยืงท้องมันม่วนนมอันเลี้ยงเด็กน้อยนะ
โดยบัดนมเฮาได้สะนมเฮาเด้
แล้วกินบ่ได้แล้วออกบนแหว่งเจ้าเพราะว่านมดูดยามใดมันออกบนแหว่งจ้ะ
อื ม เพิ่น
เจ้ากินยามใดแล้วออกบนแหว่งจนดูดบ่ได้
ก็ ก็เลยให้ดูดแบบนี้
เจ้า
อืมบอก
เจ้า
ฮะ เออเนาะ
เจ้าก็เลยดูดมันกินบ่ได้ออกบนแหว่ง
อืม เลย
กินข้าวจี่นมข้าวจี่ยืงท้อง
เพิ่นว่าเพิ่นเว้าแรกๆนี่ว่าไปหาเงิน
เจ้าเพิ่นเอาไปหาเงิน
บอกกับลูกนี่ว่าไปหาเงิน
เจ้าเอาไปหาเงินก็ตอนที่
อืม
ว่าว่าหับบ่ได้ก่อนหับบ่ได้แล้วก็อยู่นำบ่ได้
บัดบัดเว้านำเจ้านะว่ารับบ่ได้
เจ้า
อืมเนาะ
แต่มือไปเพิ่นบอกลูกเพิ่นว่าไปหาเงิน
โดย
แต่สมอยเลยบ่ได้ติดต่อมาเลย
เพิ่นอายุจักปี
เพิ่นอายุห้าสิบหกสิบปีเลยเจ้า
โอ้ถือว่าเอา
ผู้เฒ่าเจ้า
ผัวเฒ่า
เจ้า เพิ่นก็บ่แม่นเด็กน้อยดอกเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ว่าก็ยังบ่คิดจะลูก
อืม โดย
เจ้า
เพิ่น แบบ เพิ่นแต่ก่อนนี่เพิ่นก็เคยมีครอบครัวได้เนาะ
เจ้าก็สิมีนะเราก็อายุปานนั้นก็สิมีเจ้า
อื ม
เฮ้ย อีกลูกมาลูก มาหลานลูกมาลูก
แบบเพิ่น ปะแบบปะเมียมาบ่นี่จังมาเอาอยู่กับเจ้านี่
อันถามเพิ่นว่าปะตั้งแต่ลูกยังน้อย
อืม
ลูกยังน้อยปะแต่ลูกยังน้อย
เพิ่นน่ะไหน
เจ้า
ปะตั้งแต่ลูกยังน้อย
เจ้าเพิ่นว่า
อืม จ๊ะเอคุณเอ
ใช่ลูก้
ย หนาววะลูกละ อ่า
ยิ้ม
เอ้จ๊ะเอ
ใช่ลูก
จ๊ะเอฮะอีนั่นเห็นได้นี่
เบิ่งตัน เจ้าเห็น
อ่า เนาะ เออ
บ่นอนมื้อนี้นอน บ่ค่อยนอนนี่
เออ เพิ่นบ่ค่อยนอน
เจ้า
อืม ได้ยินเสียงปากเสียงว่าวแล้วเนาะอ่า เอ๊ะเนาะ และเจ้าเอาลูกแบบนี้นั่น
เพิ่นก็
เอาเงินค้ำอยู่ใช้มาใส่จ่าย
ก็ยังบ่มีเงินบ่มีคำยังว่าบ่มีผู้หาให้ใช้บางมื้อบ่มีขาดๆเขินๆน่ะ
อืมนก
เมื่อก็ขายข้าวสอบหนึ่ง ซื้อนมลูกให้เขาสอบนึงเขาก็ได้ชาสอบที่เบิดแล้วขายแล้ว
เขาได้ทราบสอบ
เจ้าชี้กินแล้วก็
อื ม
ขายสอบหนึ่งซื้อนมลูก
วันนี้ได้จักพันนะขายสอบหนึ่ง
เอาก็ว่าที่ได้อยากปันบักพริกเจ้าเป็นนัวเจ้าเกลือเจ้ามีหยังก็ซื้อมีหยังก็ซื้อมันข้าวน้ำข้าวไฟก็ดาวเอาอึกทึกอยู่
อื ม
ข้าวปุ้ยก็ดาวเอา
โดย
แล้วก็พอได้แต่นมลูกนี่กล่องเดียว
อื
ชอบข้าวเดียวที่ได้ก็ได้
ม
แล้วก็พอดีเช้าอันนั้นซื้อมาให้
โดย บัด
กล่องนึง
อยู่เพื่อน อยู่กันจักคน
อยู่พ่อแม่ลูก
อืม
เจ้าก็ให้อายเอิ้นน้องกับเพิ่นไปชูลูกชูเมีย
หาคนเว้าอะไรกันเนาะ
เจ้า
หาคน อืมเอื้อยไอ้น้องเจ้าได้สาจักคนนะ
อายเอิ้นน้องสี่คนทั้งหมด
สี่คน
เจ้า
อืม
สี่คน
<laughs> เลยเลย แต่เพิ่นก็มีครอบครัว
เจ้าเพิ่นมีครอบครัวเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่น
อืมมีมี มีเจ้าเลี้ยงแม่
เจ้าก็อยู่นำแม่
อืม บ่เอ้ย
ก็อยู่นำแม่อันอ้ายไปสู่ลูกสู่เมีย
อืม โดย เวลาเจ้าไปเฮ็ดเวียกนี่ก็ ทางอันลูกนี่ก็ป้าไว้นำ เฒ่าแม่นี่ไล่บ่
บ่ได้ไปเลยว่าสิไปกับ เฒ่าแม่แล้วบ่หับเอาเราเฒ่าแล้วเราเจ็บแอวเราอุ้มบ่ได้
อื ม
ว่าสิไปหาเงินมาซื้ออันซื้อนมให้ลูก แม่เราเอาบ่ได้แม่แม่เฒ่าแล้วแม่เจ็บแอวแม่อุ้มบ่ได้ลูก
โดย
แล้วก็จำเป็นอยู่บ่มีเงินก็
โดย
อยู่ไปซั่นแหละบางเทื่อลูกก็คักๆเคินๆลูกก็ให้
แม่นเฮาบ่มีเฮ็ดได้เนาะ
เจ้าบ่มีเงินค้ำก็ยากไปหาบ่ได้ยากลูกเจ้า
โดย โดยเฮ็ดนาก็ว่าสิถ้าว่าได้ข้าวหลายก็ยังว่าสิได้ เยาะขายเนาะ
เจ้า
เยาะขายพอได้ซื้อนมให้เพิ่น
เจ้าบ่ได้หลายเจ้า
อื ม
แล้วก็ขายสอบเดียวก็จะขาไผ่จะหน่อยก็แป้งนัวจะหน่อยก็มักพริก บางเทื่อลูกบ่ได้กินช้ำนม ซื้ออย่างอื่น
อืม อ่ะบ่ได้กินเพิ่นก็ให้แน่เนาะ
มันหลายอย่าง เพิ่นให้เพิ่นเอาบางมื้อก็มันขาดเคินเลยเอาน้ำให้กิน เอาน้ำให้กินเพิ่นให้เพิ่นรู้จักเพิ่นว่าบ่แม่นนม
อื
เพิ่นรู้จัก
ม
นิดหน่อยนี่เพิ่นรู้จักเพิ่นให้
โดย
ห้องจ้ะ เพิ่นฮู้เพิ่นกินเบิ่งเพิ่นฮู้
อืม โดย
เพิ่นว่าบ่แม่นนมเพิ่นบ่กินจ้ะ
แม่นแล้วแหละเนาะน้องละ
เจ้าเรารู้จักนิดหน่อยเรารู้จัก
บ่แม่นนมก็ให้เนาะ อืม คลอดเองบ่นี่
เจ้าได้เองได้ได้นี่นี่ผูกเชือกได้ที่นี่เจ้า
อืมโดยโดย
หลาเหนียวบ่ลูก
เป็นเหี่ยวบ่บ่ได้ใช้เป็นเพิ่นให้เพิ่นบ่
ก็บ่ได้มีเงินซื้อแพมเพิร์ส <laughs> กลางคืนก็หลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆเราหนาวเรา
อื ม
แต่บ่ได้มีแพมเพิร์สใส่เด้เราเปียกเลยนี่ก็เหี่ยวเลยนะ
อืม
เป็นน้ำเปะๆอยู่
โดย
เหี่ยวดุ
เดี๋ยวรู้ได้ยามหนาวซำเนาะ
เจ้าเจ้า
อืม
มีเงินมีคำ
พอก็ไปปะซำเนาะน้องละ
เจ้า
เฒ่าพ่อได้ซะเพิ่นเอาบ่ได้บ่
เขาพอเขาเราอยู่หน้าเขาพอ
อืมแบบเวลาเฮาสิไป เกี่ยวข้าวรับหลอกรับจ้างสิเพิ่นบ่เอาให้เฮาบ่
โอ้ยามเกี่ยวข้าวยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวหันยากยากพอดีให้ลูกขาดโรงเรียนให้ลูกเอา
อืมลูกผู้กกหันบ่
เจ้าให้ลูกผู้กกเข้าโรงเรียนแล้วก็ขาดแล้วก็เอาน้องแล้วก็เกี่ยวข้าวกับแม่
อื ม
แล้วก็บางมือกับแม่เฒ่าเกี่ยวผู้เดียวบางมือก็ก็แล่นไปหาเงินแล่นไปเกี่ยวข้าวได้เงินมาซื้อนมให้ลูก บางมือก็เกี่ยวผู้เดียวบางมือเราก็ไป
อืม
เปลี่ยนกันไป
โดยโดย
ยากสองคนเกี่ยวข้าว แต่ลูกก็บ่ได้เข้าโรงเรียนดน
คือว่าได้บ่มีอ่าแนวขายหยังเนาะ
เจ้า เจ้ามีแนวขายมีหยังก็บ่มี
อืม
แบกบ่มีงัวก็บ่มีน้ำเพิ่น
โดยโดย <laughs>
แล้วก็เกี่ยวข้าวสองคนเจ้า
อืม
แล่นไปแล่นมาข้าวตัวเองก็บ่แล่นจักเทื่อน้อยหนึ่งบ่แล่นจักเทื่อ
หมดเพิ่น บ่ได้มีผ้าอ้อมบ่ซั่นน่ะ
ใส่ผ้าอ้อมเพิ่นใหญ่ใส่ผ้าอ้อมหุบมีแต่อันตุ่มผ้าห่มมันนี่แหละ
อืม <laughs> บ่มีส่งบ่มีหยังให้เพิ่นใช้บ่
ส่งสองโตสามโตสาวน่ะให้บ้านนี้
อ๋อ
เรากองลูกแล้วเราเอามาให้
อืมแต่ของเจ้าเองบ่มีบ่
ของข่อยเองมีสองโต
อืม
มีแต่เสื้อสองสามโต
บ่น้องละเอ้ย
แนมเบิ่งผ้าห่ม
<laughs> กินข้าวกับหยังอันนี้จ้ะมื้อนี้
แนมลมค่ะ กูจำแจ่วมื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวมื้อนี้กินมื้อเช้านี้จำแจ่วบักพริก
อื ม
มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวมื้อนี้กิน
จำแจ่วบักพริก
เจ้า
อืม
อยากลูกไปหาบ่ได้ มีเงินอยู่ว่าซื้อกินในตลาดนะเอามาขายอย่างนี้
เอากินหยังแน่ได้เจ้า
ข่อย
ตั้งแต่คลอด ลูกมานี่
ข่อยบ่ได้คลำเจ้า
บ่ได้คลำ เอาบ่ได้พิษบ่ซะ
ข่อยบ่ได้กินแต่แบ่มาอิหยังอย่างอื่นข่อยกินหมด
อื
บ่กินแต่หมูกับแบ่มา
ม เจ้าเคยกินเนาะ
กล้วยตู้เจ้า
กล้วยตู้ก็กินบ่ได้
บ่ได้คันอย่างกล้วยดีกล้วยหยังข่อยกินเป็นงัวเป็นหยัง
อืม บ่
เจ้า
จะเอเนาะอือ
หาแล้ว
<laughs>
หาแล้ว
อ่านเอ้ยอ่านยิ้มแล้ว <laughs>
แล้ว
อืมทั้งเฒ่าแม่ก็นอนนาบ่
จะถ้าแม่ก็นอนเฮือนแหละแล้วเราไปหาหน่อไม้
อืมไผไผจะนอนนาจ้ะเฒ่าพ่อบ่
ถ้าพ่อเจ้า
เลี้ยงหยังอยู่นาน่ะ
บ่ได้เรียกหยังเราก็นอนเฉยๆเราบ่อยากนอนบ้านแล้วนอนนา
ไก่บ่
ไก่สองโตสามโต
บ่อันไก่บ่อยู่
บ่ได้มีกัน เออนะก็บ่ได้ไกลบังดอนนี่ค่ะ
นา อืม เป็นจังไดแบบหน้าหน่อยบ่หน้าบ่กว้างบ่คือได้หน่อยแทน
หน้าหน่อยหน้าสิบปลายไห้จ้ะ
อืมเบิดเท่านั้นเนาะ
เจ้าเมื่อตอนนั้นสิบปลายไห้
อืม โน้ยถ้าว่าเข้าหลายๆก็ใครยอกเนาะขายก็ซื้อนมให้ลูก
เจ้า เจ้า
ผู้แหละ ใหญ่ผู้แหละเนาะจัง สิไป
เจ้า
รับจ้างได้เนาะ
เจ้า
เพราะว่าทั้งแม่ก็
จนเพิ่นปะนมพุ่นแหละ
แม่นเพราะว่าทั้งแม่ก็ เพิ่นเอาบ่ได้เด้ซะ
เจ้า
เพิ่นอายุหลายเลยจักปีเลย
เจ้า แม่บ่ห้าสิบปลาย
แม่น อืม
พอหกสิบเจ็ดสิบก็พอ
อ่า บ้านเพิ่นอยู่ไกลบ่บ้าน
อันพอดีว่า
แม่นผัวของเจ้า
อันทางปักซอง
อื
มงไข่ปักซอง
ม แบบได้ไหวได้คอกันข้างในบ่
ขอเจ้าแต่บ่ทันได้แต่ง
ยังบ่ทันได้แต่ง
เจ้า
เงินสินสอดก็คือยืนเรียบร้อย
บ่ได้บ่ได้
เอ้า
<laughs> ขอซื่อๆเจ้าบ่ทัน
คอชื่อๆ แต่หังบ่ได้ยืนบ่
เจ้า
จักล้านนะ
เพิ่นเว้าตัวเลขซื่อๆยี่สิบล้านแต่ยังบ่ได้ได้อิหยังมีแต่หมูผูกแขนเท่านั้น
อืม อืมแต่เงินนี่ยังบ่ได้ยืนแต่ว่าเฮามาหาเลยจัง
เจ้า เจ้า
ยืนน้ำหลัง
เพิ่นหับเองขอเอง
อืมแต่วันนี้บัดคือเราไปแบบนี้ได้ซะ
กันแล้วแบบบ่มีสิเอาน้ำไผที่เราหับเองขอเองบ่ฮู้ทางเราไปจักเราไปทางใด
เพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นบ่เคยเมื่อบ้านเพิ่นอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
เออเราเคยเมื่อเทื่อนึงเคยเมื่อเราว่าบ้านเราบ้านน้องสาวเรา
อื
เราตัวว่าบ้านเรา
ม
เราพาเมื่อบ้านน้องสาวเรา
เนี่ย เอ้าเจ้าคือฮู้ว่าบ่แม่นบ้านเรา
น้องถามน้องสาวเรา
อืมแต่ทาง ทางผัวนะว่าอันนี้บ้านเพิ่น
เจ้า
อืม บัดน้องสาวเพิ่นนะว่าบ่แม่น
เจ้า
เป็นเฮือนเรา
เจ้าเพิ่นเรากับผัวเรา
อืม
ตัวเราว่าอยู่น้ำน้องแต่บ่ฮู้ว่า เราอยู่นำไผ
อืม
เดี๋ยวก็หัวลูก
น้ำลายเฮยตลอดนะนี่เนาะ
เจ้า
อืม บ่หายิ้มเก่งได้เพิ่นกะ เอ๊ จ๊ะเอ๊ ผู้ใดเพิ่นใหญ่ขึ้นมาผู้ใดเนาะ
เจ้าจะไปหาเงินได้
หาเงินหรือว่ายิบ
หยิบมีเงินมีคำหยิบ
อ่า เพิ่นกินข้าวแล้วบ่ผู้น้อย
เจ้าเพิ่นกินข้าวยำ กินป้อนแต่ช่องคาบเจ้า
ตอนเช้าตอนแลง
เจ้าตอนเช้ากับตอนแรกตอนเพลบ่ได้ป้อนเราให้เรากินนม
อืม กินตั้งแต่ไล่ออกมาผู้บ่
เจ้า
อืม อืม ก็คือตอนเที่ยงตอนนี้ก็คือว่ากินนมหั้นแหละเนาะ
เจ้า
อืม นุ่มนี่
ผมก็หลุดเลย
ช้ำชงจัก บ่วงเลย
ข่อยส่งบ่วงหนึ่งพอยั่วให้ลูกกินเจ้าพอมันให้ได้ลายมือเจ้ามีเงิน
บ่วงนึง อืม อันนี้เห็นบ่
เจ้า มาน้ำก็ใช้
อืมเพิ่นก็กินอยู่บ่จ้ะ
กินเจ้า
เพิ่นบ่ได้ให้บ่
บ่ได้ให้ มีแต่ไข่บางช่องชะมือเพิ่นให้เพิ่นบ่อยู่
เห็นว่าเพิ่นให้
เพิ่นหากระเช้าไข่
อืม บ่
เจ้า
อ้าเนาะ แบบว่า ช่วงแบบใช้ๆแบบนี้แล้วนะนี่เนาะ
เจ้า บ่วงหนึ่ง
อืมบ่วงหนึ่งเต็มเลย
เจ้า
อันนี้ ชีออนบ่นี่ ถ้าเฮาชงนั่นเนาะ
เจ้า
อืม ก็คือเปลี่ยนมาให้กินนม
เด็กตู้เย็นเจ้า
อืมนี่เนาะ
มื้อนี้ก็ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมา
เป็นช่อยเข้ามา
เจ้าเพิ่นซอยเขามา
อืม กล่องหนึ่งนี่ได้จักมือปกติแล้วนี่
ได้ทิศหนึ่งเจ้า
ได้อาทิตย์หนึ่ง
เจ้า
กล่องหนึ่งเท่าไหร่นี่
แสนเช้าหาเจ้า
โอ้แพงเลยเนาะ
เจ้า
คือว่าได้เงินขึ้นแต่ก่อนนี่ก็คือ
เจ้า
หกสิบปลายเนาะ
เจ้า
หกสิบปลาย อืม
ยังคิดอยู่โอ้เฮ็ดจังได๋ได้ก็จังเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกบ่ได้เด้เงินคำก็บ่มีคิดอยู่ได้ลูกคอไปโรงเรียนก็บ่มีข้อยเห็นได้ได้ก็จังเลี้ยงลูกข้อย อันใหญ่
อืม
อันคิดอยู่ได้นอนคิดอยู่ผู้เดียว
โอ้ย
ตายแล้วลูกก็บ่ได้กินนมตายแล้วข้อย
อื
พ่อก็บ่มี
ม
มีพ่ออยู่ว่าพ่อไปหาเงินอยู่ว่าพ่อฝากมา
แม่นแต่ว่าพอเพิ่นไปหาเงินนี่เฮาเอาลูกอยู่เพื่อนก็ยังว่าเพิ่นฝากเงินมาซื้อนมเนาะ
มันก็คิดอยู่ เจ้า เจ้าว่ายังใครยังมีบนคลองเจ้า
อืม
อันนี้แบบคิดอยู่คิดแล้วก็น้อยใจแบบเพิ่น มีปะเพิ่นให้เฮาเลี้ยงผู้เดียวเพิ่นให้เฮายากลำบาก ยามเฮาลำบากเพิ่นหนีสินะก็น้อยใจ
อืม โดย ถ้าว่าเพิ่นไปตอนที่เฮายังบ่มีลูกก็
เจ้า
เฮาก็ยังสิได้แบบว่าไปรับดอกรับจ้างเนาะ
เจ้า เจ้า
ก็คือเฮามีลูกน้อยก็
เจ้าไปบ่ได้
บ่ฮู้ว่าสิไปแบบไร
เจ้า หานอน
อ่าผู้ชายจำเนาะ
เจ้า
อืม <laughs> คือคือพ่อเพิ่นบ่นี่คือเจ้าบ่
คือพ่อเจ้า
อืม บ่เป็นหยังเนาะเป็นกำลังใจให้
เจ้า
สู้ๆต่อไปเฮ็ดอีไรซะเพิ่นบ่อยู่นำเฮาแล้วเฮาก็เลี้ยงเอาลูกเฮา
เจ้า เพิ่นบ่อีตนเขาว่าลูกเพิ่นแท้ๆก็ยังบ่อีตนเขาว่า
อืม ความอยากได้
เจ้าความอยากได้เว้าคือหมดเจ้า
ว่า ว่าสิเลี้ยงว่าสิหาเงินมาเลี้ยง
เจ้า
บัดพอได้ออกมาแล้วก็หนีปะเนาะ
สิฮะ เจ้าคนเฮาเสือใจบ่ได้
อืมโดยโดย
ก็ได้มีลูกข้อยสิหาเงินคำก็เอียงบ่มีข้อยสิชวนหาข้อยสิเป็นคนหา
อืม
ข้อยสิเป็นเสาหลักน้องที่
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้า
เจ้า แล้วพอได้ก็เชื่อแล้วคนผู้ใหญ่เว้าแล้วข้อยก็เชื่อข้อยก็เอาลูกข้อยก็ได้
บ่แม่นเล่าอัน ไปมีเมียใหม่อีกยักบ่
ยังบ่ฮู้โทรไปก็บ่ติด
อืม
โทรไปก็บ่ติด
เห็นว่าเพิ่นมีเมียอีก
เปลี่ยนเบอร์เจ้า บ่ฮู้คือกันบ่ฮู้ทางเปิดไปจักไปทางใด
อืม เหมาะ
เจ้า
ก็คือเข่าเรือจักโฉบชาเดียน
เขายัง สิบแปด สิบแปดบ่สิบเจ็ดนี่แหละ ว่าชีได้สองขายได้หนึ่ง
อืม กุ้มอยู่บ่นี่ กุ้มอยู่บ่
บ่กุ้มแต่ละปีขาดๆเขิน
แต่ละปีนี่บ่ค่อยกุ้ม
ๆบ่ค่อยกุ้มเจ้าหน้าน้อยหนึ่ง
อืม ขาดขาดเคินเคิน
เจ้า
ถ้าเบิดข้าวกินน่ะไปเอาอยู่ไสมากินแต่เก่า
กับบ่มี บางคนเขาก็อีต้นแล้วเขาก็ให้
แบบเฮาไปคอเอาบ่หรือว่าเฮาไปหาแนวอื่นไป
เจ้าไปห้างไปหาแลกเปลี่ยนถ้ามีแนวหากับบ่ฮู้ในสิหาเจ้า
แลกเปลี่ยน อืม
ก็ก็ขาดเขินๆบ่ฮู้ในสิหา
โดยโดย ขาดเคินเคินเนาะ
เจ้า
อ่า เป็นยังเป็นกำลังใจให้สู้ๆ
เจ้า
เป็นเดียวเบิ่งยังอ่ะ
เป็นกระเป๋าสีแดง
อืม ก็มีผู้ใหญ่เพิ่นซอยชื่อนมเนาะ
เจ้าผู้ใหญ่เพิ่นซอยนมซ้ำกล่องก็มี
อืม นมสามกล่องกับ
มีแก๊สหนึ่งเจ้า
มี
เจ้า
ตัวนี้ไผชื่อจ้ะ
อันเช้ามาวานนี้เรามาผู้เดียวแล้วเราก็เราเอาอัน เราเอาเสื้อลูกเราเก็บมาให้ผู้นี้นะ
อืม
บ่ฮู้ชื่อเราจักสาวหยังนะ
ก็ ก็เป็นสี่กล่องในบัดนี้เนาะ
เจ้า
โดย และมื้อนั้นก็ อ่า เบิดแล้วบ่
เจ้าเบิดเลย
อืมก็ยังบ่ได้ชื่อ
พอดีเราซื้อมาเจ้า
อืมมีอ่ากระเจ้า
ก็ซื้อก็ยังขายข้าวสอบหนึ่งได้แค่กำลังแกะในถุง
โดย มีกระเจ้าอันซอย
แล้วก็พอดี เจ้า เจ้าแล้วพอดีเช้าน่ะซื้อมากล่องนึงแล้วมื้อนี้พอดีผู้ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมา
เข้ามาอีก อืมบ่แบบ
เช้าแก้วกับบ่าวสุก
แบบ พอได้อัน
เจ้า
ให้ลูกกินเนาะ
เจ้า
เป็นกำลังใจให้บ่เป็นหยังเพิ่นบ่กลับมาเพิ่นไปแล้วก็ปล่อยเพิ่นไป
เจ้าปล่อยเพิ่นไป
เฮ็ดอีได้ซะเนาะ
เจ้า ลูกก็ใหญ่ใหญ่ซำนี้เพิ่นปะแต่แดงๆ
อืม
เพิ่นปะ ว่าบ่คิดฮอดลูก
สู้ต่อไป เลี้ยงลูกเฮาต่อเป็นกำลังใจให้เด้อ
เจ้าสาธุ
โดยอ่ะเอาเงินนี่เก็บไว้ไว้ให้ลูกชาวเนาะ
เจ้า
เพิ่นไปโรงหำโรงเรียนโดยโดย
สาธุขอบใจหลายๆเด้อบุญคำนำสู่เด้อ
โดยเนาะ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อนอนหลับให้ได้เงินตื่นนอน มื้อนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อสาธุ
โดยจังใดก็เป็นกำลังใจให้
จ้าเจ้าสาธุ
ถ้าว่าอ่า ผู้ใหญ่เพิ่นผู้รักผู้ใหญ่เนาะถ้าว่าเพิ่นเห็นเพิ่นอยากช่วยเหลือก็
เจ้า เจ้า
คือว่าช่วยเหลือเข้ามา
เจ้า
หาทางอ่า น้องเพิ่นได้เนาะ
เจ้า
ก็น้องเพิ่นก็เป็นอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยว
เจ้า
ลูกสองคนเนาะ
เจ้า
อืมจังใดเป็นกำลังใจให้โดยโดยอ่ะจังใดก็สิได้กลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
ลูกสองคน คนละพ่อ เจ้าเจ้าเจ้า
โดยสบายดี
เจ้าสบายดีแม่เจ้า
โดยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามทางสาวลำพรเพิ่นถือว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็มีผัวกะผัวหนีปะเนาะ พอมีลูกปากแหว่งกะเพิ่นว่าเพิ่นรับบ่ได้ก็เลยหนีปะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง น้องเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็สู้ๆอ่าเพิ่นรับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังลูกเฮาเนาะเฮาเลี้ยง ถือว่า ทั้งน้องเพิ่นก็ลำบากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ถือว่าบ่กุ้มอยู่กุ้มกิน ก็มีข้าวก็บ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีอยู่ชาวสอบเนาะก็ทั้ง น้องเพิ่นก็ได้ขายหรือว่า อ่าไปซื้อนมให้ลูกเพราะว่า บ่มีเงินหั้นแหละเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือทางอ่า น้องเพิ่นอยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญก็ยินดีเด้อเนาะสาวบัวก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้ กับน้องเพิ่น อ่ะจังใดก็สู้ๆต่อไปเนาะจังใดก็ลูกเฮาเลี้ยงเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยู่นำกะ อยู่ไปกับลูกกับแม่เฮาเองเนาะ อ่ะจังไรก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี